สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะแอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยรับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้านะคะเฉพาะกิจนะคะ54นะคะ54แอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ54นะ ส่วนล่างนะคะ23นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันมา3นะคะให้เด่น3นอย พิเศษนะคะ60นะคะก็หลุดไปนะคะ43นะคะแอดมินก็ให้48นะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมานะ43ส่วนนอยปกตินะคะ03นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ ส่วนล่าง51นะคะก็ให้เข้าเนาะ51นะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ41ก็เข้าตัวเด่นให้เลยนะคะตัวเด่นตัวเน้นให้นะคะแล้วก็05ล่างก็หลุดนะคะสรุปแล้วนะคะตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้าก็ยาก โอกาสหลุดก็ง่ายนะคะมาแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งก็จะมี7 9 6 5 3 1นะคะส่วนเด่นนะคะวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ ยังเป็น1นะคะ1กับ1กับ3นะคะ เราก็มาเจาะ1กันนะคะก็จะมี1 3 3 1นะคะ 1661 นะ 3553 นะคะ ก็แล้วก็แปลงร่าง 6191 นะคะพี่น้อง ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 2181 นะคะ 97 71 เนาะ นี่ก็ยังจะเป็น 37 นะคะ ใส่ไปอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น 59 นะคะ อันนี้ไม่มานานแล้วนะ 6 7 5 6 นี่มาบ่อยอยู่ เบิ้ลนี้ไม่มานานแล้วนะพี่น้อง วันนี้กลัวเบิ้ลจะแตกเลยนะคะ ก็จะมี 11 นะคะ 44 55 66 นะคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครชอบก็รูดเบิ้ลนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ เพราะไม่มานานแล้วนะคะ ตัวที่แอดมินชอบ 13 3516 นะคะ แล้วก็ 9718 นะคะ 5 คู่แล้วนะคะ ใครอยากได้แนวทางธูปนะคะ แอดมินก็มีช่องทางให้นะคะ ถ้าฟรีจะไม่มีแนวทางธูปให้นะคะ SO นะคะ DASA นะคะ 8805 นะคะ ฟรีนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ